พี่น้ำขิงคะโตขึ้นพี่น้ำขิงอยากทำอาชีพอะไรเหรอคะ
พี่อยากเป็นหมออ่ะ แล้วอิงอิงล่ะ
หนูชอบเรื่องเกี่ยวกับหมาแมวค่ะ อยากเรียนเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสัตว์ แล้วก็ที่สำคัญหนูสนใจเรื่องการผสมเทียมค่ะ
แล้วทำไมถึงสนใจอ่ะ
ที่หนูสนใจก็เพราะว่าหนูเห็นข่าวที่สวนสัตว์เขาเขียว เขาสามารถผสมเทียมเสือลายเมฆสำเร็จเป็นครั้งแรกของประเทศค่ะ หนูเลยสงสัยว่าการผสมเทียมเนี่ยมันมีขั้นตอน แบบยากลำบากแค่ไหนอะค่ะ เพราะว่าหนูเห็นว่าเขาต้องผสมกันหลายครั้งเลยกว่าจะสำเร็จอะค่ะ
น่าสนใจนะ พี่ก็เคยได้ยินเหมือนกันว่ามีการผสมเทียมพวกม้า หมู วัว ควาย แต่ก็ผสมเพื่อคัดพันธุ์ที่แข็งแรง ป้องกันแล้วก็ตัดวงจรโรคระบาดบางอย่างอะ
พวกสัตว์เขาไม่สามารถผสมพันธุ์กันเองได้เหรอคะ แล้วก็ลูกที่ออกมาจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงความแข็งแรงเนี่ยจะเหมือนกับพ่อแม่ของมันหรือเปล่าคะ
โอ้โห มาเป็นชุดเลย พี่เชื่อแล้วว่าเราอยากรู้จริงๆ
สาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถผสมได้ตามธรรมชาตินะครับ1นะครับเนื่องจากว่าตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเขาไม่เข้าคู่กันนะครับในบางกรณีเนี่ยอาจจะตัวเมียไม่ชอบตัวผู้หรือตัวผู้ไม่ชอบตัวเมียถึงแม้ว่าจะถึงในช่วงเวลาที่ตัวเมียเขาเนี่ยกำลังยอมรับการผสมพันธุ์ถ้าเขาไม่ชอบกันก็อาจจะเข้าคู่กันไม่ได้หรือไม่สาเหตุที่2นะครับก็คือตัวผู้เนี่ยอาจจะเกิดสาเหตุ inexperience ก็คือเขาไม่มีประสบการณ์อาจจะเพิ่งเป็นหนุ่มครั้งแรกแล้วทีนี้จะมาผสมพันธุ์กันพอมาเจอตัวเมียก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับเหตุผลต่อมาก็คือตัวผู้กับตัวเมียอาจจะอยู่ไกลกันเช่นตัวผู้อาจจะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งหรืออยู่อีกอำเภอหนึ่งนะครับหรือไม่อาจจะอยู่กันคนละประเทศเลยก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างวัวตัวที่เป็นพ่อพันธุ์เป็นแชมป์นะครับเป็นวัวหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับการที่เราจะเคลื่อนย้ายวัวขึ้นรถขึ้นอะไรมาก็ลำบากหรือจะเอาตัวเมียไปเจอตัวผู้ก็ลำบากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บน้ำเชื้อของวัวตัวผู้มานะครับเก็บโดยกระบวนการแช่แข็งหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเอามาแค่เป็นหลอดเอามาผสมกับ วัวตัวเมียที่อยู่อีกอำเภอหนึ่งเนี่ยก็จะง่ายกว่าเยอะอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเกิดความผิดปกติใน อวัยวะในระบบสืบพันธุ์ทำให้ไม่สามารถผสมพันธุ์ได้ตามธรรมชาติอีกหนึ่งประเด็นก็คือในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานของน้ำเชื้อสมมุติว่าวัวตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมีน้ำเชื้อที่เยอะมากๆนะครับมีน้ำเชื้อดีมากอาจจะประมาณพันล้านตัวต่อการรีดน้ำเชื้อ1ครั้งแต่ทีนี้ในการผสมในวัวตัวเมียเนี่ยสมมุติว่าเราใช้น้ำเชื้อที่จะผสมติดเนี่ยประมาณ200ล้านตัวเพราะฉะนั้นในการรีดน้ำเชื้อ1ครั้งซึ่งได้พันล้านตัวเนี่ยเราสามารถแบ่งออกมาได้เป็น5โดสที่จะผสมวัวตัวเมียอีก5ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่ถ้าเราปล่อยผสมตามธรรมชาติก็คือได้แค่ครั้งเดียวถูกไหมอีกอันนึงนะครับการอนุรักษ์พันธุ์โดยเฉพาะในสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์หายากหรือสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์บางกรณีเนี่ยตัวผู้ไม่สามารถมาเจอกับตัวเมียได้ในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับหรือบางกรณีตัวผู้อาจจะเสียชีวิตไป5ปี10ปีที่แล้วแต่ว่าเรายังเก็บ น้ำเชื้อของสัตว์ตัวนี้อยู่นะครับในธนาคารน้ำเชื้อ จากนั้นเนี่ยพอวันหนึ่งผ่านมา 5 ปีหรือผ่านมา 10 ปีเนี่ยเราเจอสัตว์หายากตัวนี้อีก แต่เป็นตัวเมีย ซึ่งพร้อมที่จะผสมพอดีเราก็เอาน้ำเชื้อที่เราเก็บไว้ในอดีต เอามาผสมเทียมได้นะครับ
สัตว์เล็กๆ เช่นหมาแมวเนี่ยเขาสามารถผสมเทียมได้หรือเปล่าอะคะ
มีครับถ้าเห็นได้กับเรามากที่สุดก็คือสุนัขกับแมวนะครับ โดยสาเหตุหลักๆนะครับ ก็คืออาจจะแบบเขาอาจจะไม่เข้าคู่กันตามธรรมชาตินะครับ สุนัขตัวผู้ตัวเมียอยู่ไกลกันอยู่กันคนละประเทศ แต่ว่ามีความจำเป็นที่จะต้องผสมคู่นี้นะครับ เนื่องจากว่ามีลักษณะเด่นของสายพันธุ์ที่อยากที่จะมาแมทช์กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอาจจะหาตัวผู้ที่หล่อกว่านี้ได้ในเมืองไทย แต่อาจจะไม่เหมาะสมกับตัวเมียของเรา ลูกสัตว์ที่เกิดจากการผสมเทียม หรือว่าเกิดจากการผสมตามธรรมชาติเนี่ยโดยปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่พบว่ามีความแตกต่างกันนะครับเขาก็สามารถ เติบโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพฤติกรรมในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ การเทรนต่างๆเนี่ยก็ยังไม่พบว่ามีความแตกต่างกันระหว่างการผสมเทียมกับผสมตามธรรมชาติ ก็ที่ชัดๆเลยนะครับ เรียนสัตวศาสตร์เนี่ยเรียน 4 ปี เรียนสัตวแพทย์เนี่ยน้องๆต้องเรียน 6 ปีนะครับ ก็จะนานกว่าสัตวศาสตร์เพิ่มขึ้นอีก 2 ปี แล้วก็การเรียนสัตวศาสตร์นะครับ เวลาเรียนจบ 4 ปีเนี่ยน้องๆก็จะได้รับปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต แต่ถ้าน้องเรียนสัตวแพทย์ 6 ปี น้องจะได้ปริญญาสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิต แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองสาขาเนี่ยก็ทำงาน สนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ ก็มีการทำงานที่ประสานกัน การเรียนสัตวศาสตร์นะครับ ก็จะเน้นในเรื่องส่วนใหญ่นะครับ จะเน้นในเรื่องของสัตว์เศรษฐกิจ หรือว่าเรื่องของ Food Animal เริ่มตั้งแต่เลยการคัดเลือกสายพันธุ์นะครับ ที่อยู่ของเขารวมไปถึงเรื่องของอาหารที่เขากิน การทำวัคซีน ดูแลในเรื่องของการป้องกันโรคสัตวแพทย์เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโรค เรื่องของการรักษาโรค การป้องกันโรค เรื่องของระบาดวิทยา การผ่าตัดผสมเทียม ก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของOne Health นะครับ ซึ่งสัตวแพทย์เนี่ยก็จะ ทำงานคู่ไปกับสายวิชาชีพทางการแพทย์ทั้งหมด
จริงๆ แล้วการผสมเทียมในสัตว์เนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เอง อนาคตหนูอยากเรียนแบบนี้มั่งค่ะ
แล้วอิงอิงอยากผสมเทียมอะไรเหรอจ๊ะ
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกอะค่ะ แต่ถ้าโตกว่านี้หน่อยหนูต้องคิดออกแน่ๆเลยค่ะ
จ้า